กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและอาจไม่เพียงพอในอนาคต ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมการประหยัดพลังงานให้กับคนไทย ซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจัดทำแผนอนุรักษ์พลังงานฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขึ้น แผนดังกล่าวมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรและสามารถประหยัดพลังงานได้มากน้อยแค่ไหนติดตามรายละเอียดจากดร.ทวรัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานโดยคุณรัชดาตรงดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะอยากให้เล่าถึงความเป็นมาของแผนอนุรักษ์พลังงานฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อนนะคะรวมถึงการจัดทำแผนอนุรักษ์พลังงานแล้วก็เป้าหมายของแผนอนุรักษ์ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
แผนอนุรักษ์พลังงานฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็ถือเป็น แผนฉบับปรับปรุงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แผนใหม่ แต่ว่ามีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความเข้มข้นการอนุรักษ์พลังงานให้เพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนหลักของกระทรวงพลังงานนะครับ ซึ่งมีอยู่ ห้า แผนด้วยกัน การเพิ่มความเข้มข้นของแผนอนุรักษ์พลังงานในระยะนี้จะเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพิ่มดัชนีการลดการใช้พลังงานที่เรียกว่า Energy Intensity หรือดัชนีการใช้พลังงานต่อหนึ่งหน่วย จี ดี พี จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการที่จะลดการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ ทั้งไฟฟ้า น้ำมัน และก็การใช้พลังงานในรูปแบบความร้อนนะครับ ซึ่งเบื้องต้น ในแผนฉบับนี้เนี่ยจะมียุทธศาสตร์ทั้งสิ้น สาม ยุทธศาสตร์ สิบ มาตรการใน สี่ กลุ่มภาคธุรกิจนะครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของยุทธศาสตร์การอนุรักษ์พลังงานเนี่ยจะเน้นยุทธศาสตร์การผสมผสานระหว่างการใช้บังคับนะครับ ก็คือการบังคับใช้มาตรฐาน แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่เน้นความร่วมมือสนับสนุนผ่านกลไกของกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ที่เน้นการใช้เครื่องมือทางการเงินเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานครับ
ค่ะท่านผอ.คะในเรื่องของสิบมาตรการเพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์พลังงานให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับสิบมาตรการที่สำคัญนะครับ ภายใต้สามยุทธศาสตร์ก็คือมาตรการยุทธศาสตร์ภาคบังคับ ซึ่งเน้นเรื่องของการบังคับใช้มาตรฐานก็มีมาตรฐานสำคัญเนี่ยสามมาตรฐานนะครับ ก็คือมาตรฐานอาคารนะครับ ซึ่งจะมีมาตรฐานขั้นต่ำและมาตรฐานขั้นสูง ซึ่งเป็นอาคารที่เรียกว่าอาคารลดใช้พลังงานแบบ Net Zero Energy นะครับ
ค่ะ
สำหรับมาตรการที่สองเนี่ยจะเน้นเรื่องของมาตรฐานอุปกรณ์ แล้วก็วัสดุที่ก่อให้เกิดการประหยัดพลังงานนะครับ เช่นมาตรฐานเบอร์ห้าของอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับส่วนมาตรฐานสุดท้ายเป็นมาตรฐานการจัดการพลังงานเป็นมาตรการภาคบังคับที่กำหนดให้อาคารและโรงงานควบคุมซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าและผู้ใช้พลังงานขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องมีมาตรการในการที่จะลดการใช้พลังงานที่มีรูปธรรมสามารถวัดผลได้นะครับแล้วก็จะเพิ่มความเข้มข้นโดยการกำหนดบทลงโทษในกรณีที่อาคารและโรงงานควบคุมดังกล่าวไม่สามารถปฏิบัติได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้บทลงโทษเนี่ยจะเรียกว่าค่าธรรมเนียมพิเศษหรือค่าไฟส่วนเพิ่มพิเศษสำหรับผู้ใช้ไฟรายใหญ่ที่ไม่สามารถประหยัดพลังงานได้ตามเป้านะครับเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้จะเป็นมาตรฐานสำคัญที่อยู่ภายใต้กลยุทธ์ภาคบังคับ
ค่ะและส่วนมาตรการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะคะมีรายละเอียดยังไงคะ
สำหรับกลยุทธ์ที่เน้นเรื่องของความร่วมมือและการนำกลไกกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานมาใช้ประกอบ การกระตุ้นให้เกิดการลงทุนผ่านเครื่องมือทางการเงินในรูปแบบต่างๆเนี่ยจะมีอีกห้ามาตรการนะครับได้แก่มาตรการสนับสนุนทางการเงินในรูปแบบของกลไกภาษีหรือ tax incentive นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมาตรการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับมาตรการที่ การประมูลเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานหรือ บี เอส เอ็ม Bidding นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการส่งเสริมการประหยัดพลังงานผ่านมาตรการเฉพาะที่เป็นนโยบายสำคัญจากรัฐบาลนะครับในการที่จะเปลี่ยนหลอดไฟของประเทศจากหลอดปัจจุบันให้กลายเป็นหลอดที่เรียกว่าหลอด แอล อี ดี นะครับ
ค่ะ
นั้นก็จะมีมาตรการที่เน้นเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานในภาคขนส่งนะครับโดยการที่จะเน้นเรื่องกระบวนการการใช้กลไกราคาน้ำมันเชื้อเพลิงให้สะท้อนต้นทุนจริงนะครับยกเลิกการอุดหนุนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มีการปรับโครงสร้างภาษีสัมปทานมิตรสำหรับรถยนต์เพื่อให้เกิด การใช้รถยนต์ประหยัดหรือว่าอีโคคาร์นะครับ รวมทั้งการส่งเสริมประสิทธิภาพการขนส่งน้ำมันนะครับจากระบบขนส่งของรถบรรทุกให้เป็นการขนส่งระบบท่อนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะเน้นเรื่องของการนำระบบรางตามแผนการส่งเสริมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานระบบรางของกระทรวงคมนาคมมาเป็นส่วนหนึ่งของการประหยัดพลังงานในภาคขนส่งสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของมาตรการที่จะส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอนุรักษ์พลังงานในรูปแบบต่างๆสองมาตรการสุดท้ายอยู่ภายใต้กลยุทธ์ที่เรียกว่ากลยุทธ์แบบสนับสนุนนะครับจะเน้นเรื่องของ soft skill หรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรรวมทั้งมาตรการด้านการประชาสัมพันธ์สร้างปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงานให้เป็นวินัยของคนในชาติอย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่องครับ
ท่านคะผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินแผนอนุรักษ์พลังงานนะคะจะทำให้มีการประหยัดพลังงานได้มากน้อยแค่ไหนคะ
แผนอนุรักษ์พลังงานฉบับนี้เนี่ยเป็นแผนอนุรักษ์พลังงานที่ วางแผนไว้ในกรอบ ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับซึ่งเราคาดว่าถ้าหากปฏิบัติได้ตามแผนเนี่ยจะก่อให้เกิดการประหยัดพลังงานหรือการลดใช้พลังงานเนี่ยเป็นคิดเป็นมูลถึง แปดจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับสำหรับอีกผลประโยชน์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นจากแผนนี้ก็คือจะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากการประหยัดพลังงานเนี่ยจะต้องมีการลงทุนเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆจากเครื่องจักรเครื่องยนต์รุ่นเก่าที่ใช้พลังงานเยอะมาเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่ใช้พลังงานน้อยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณทวารัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ